หลายครั้งเนี่ยเราเราดำเนินชีวิตคริสเตียน เหมือนกับว่าเราดำเนินชีวิตตามลำพังทั้งๆที่พระเจ้าก็อยู่กับเราด้วยและจากพระลักษณะของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับคนของพระเจ้านะหนุนใจคนของพระเจ้านะว่าพระเจ้าพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นอะไรให้กับเราบ้างเฉพาะบทที่สามข้อที่สามนะหนึ่งพระองค์เป็นโล่ล้อม หนึ่งพระองค์เป็นโล่โล่ก็คืออะไรโล่ก็คืออาวุธในการที่จะกำบังให้เราปลอดภัยเนี่ย เราอย่างที่บอกพูดกันเรื่อยๆว่าเราเนี่ยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามเรากำลังอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณและพี่น้องคิดถึงภาพของคนไปออกศึกสงครามถ้าคุณไม่มีอาวุธในการป้องกันตัวโอกาสที่คุณจะบาดเจ็บอะมีสูงมากแต่พระเจ้าบอกว่าในท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณมาซาตานพยายามที่จะโจมตีชีวิตของเราแต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะเป็นโล่ล้อมชีวิตของข้าพระองค์เป็นโล่ล้อมชีวิตของเราไม่ใช่แค่เป็นโล่อันเดียวนะพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะเป็นโล่ล้อมชีวิตของของเราเลยล่ะเราท่ามกลาง สงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราจะปลอดภัยได้ถ้าเราตระหนักว่าพระเจ้าทรงเป็นโล่และ และหนุนใจเกี่ยวกับเรื่องของการอธิษฐานหลายๆครั้งมากเลยอยากจะให้เราเห็นภาพของการอธิษฐานว่าการอธิษฐานเป็นเหมือนการล้อมรั้วในฝ่ายจิตวิญญาณบางบางคนไม่ค่อยอธิษฐานแต่การอธิษฐานเป็นการล้อมรั้วในฝ่ายจิตวิญญาณคุณสังเกตบ้านนะบ้าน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 ของคนเนี่ยถ้าไม่มีรั้วรอบขอบชิดโอกาสในการที่ขโมยกระโจรมันจะเข้ามาก็มีสูงถูกไหมคะบ้านฝ่ายวิญญาณของเราก็เช่นเดียวกัน ชีวิตของใครก็ตามที่ไม่ค่อยอธิษฐานน่ะคือเขาไม่ได้สร้างรั้วรอบขอบชิดเอาไว้ดูแลชีวิตน่ะมาซาตานมันถ้าให้มันเลือกระหว่างบ้านที่มีรั้วกับบ้านที่ไม่มีรั้วคุณว่ามันเลือกอะไรอ่ะ ถ้ามันเลือกมาลักขโมยของมันก็เลือกบ้านที่ไม่มีรั้วแล้วชีวิตคริสเตียนหลายคนไม่ใช่แค่บ้านไม่มีรั้วนะแต่ประตูบ้านเปิดให้ให้ให้โจรขโมยเข้ามาเลยคุณไม่มีการเฝ้าระวังในการอธิษฐานแต่การอธิษฐานจะทำให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นโล่พระเจ้าจะเป็นโล่ล้อมชีวิตของเราการอธิษฐานคือการสร้างรั้วสร้างกำแพงในการป้องกันยิ่งรั้วของเราเข้มแข็งอ่ะคนในบ้านก็ยิ่งปลอดภัยนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ